น้ำท่วมฝนตกถ้าตกหนักมากๆภายใน5นาทีน้ำก็ท่วมแล้วคือท่วมหลังคาบ้านไปเลย ถึงไหมไม่ได้ปัญหาทางเท้าไม่เรียบเลยเป็นหลุมเป็นแอ่งบางคนสะดุดล้มได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ว่าช่วยหน่อยปัญหาหมาและแมวจรจัดมีคนร้องเรียนปัญหานี้ 90% เพราะแมวขยายพันธุ์ไวมาก1ปีแมวสามารถออกลูกได้16ตัว เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ยได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ขึ้นมาก็คือนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะฮะซึ่งคุณชัชชาติเนี่ยเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนล่าสุดที่น่าจะเป็นคนเดียวมาที่โซเชียลเก่งจริงๆเนาะในด้าน PR นางเก่งมากๆนางออกกำลังกายเก่งนางตื่นเก่งนางวิ่งเก่งนางนอนน้อยเข้าเวลาที่ไหนไปนอนวะผู้ว่าคนนี้เนี่ยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ผู้ว่าคนนี้มาเนี่ยทำให้หลายๆเขตหลายๆคนได้มีความสุขกันรวมถึงได้เห็นเรียกว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและการแก้ไขปัญหาที่เขาไปเจอการลงพื้นที่ต่างๆรวมถึงมีหลายๆคนที่มีปัญหากับการแก้ปัญหาของชัชชาติมาก เอาช่างเถอะเอาเป็นว่าสิ่งที่สำคัญวันนี้ที่ลิงก์กับเรานะก็คือหลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปที่ท่านผู้ว่าเนี่ยของเราไปลงพื้นที่เนี่ยก็จะพาเราไปรับประทานอาหารในร้านต่างๆหรือว่าร้านดังแต่ละเจ้าต่างๆวันนี้เนี่ยเราจะลองหาเรียกว่าร้านอร่อยในแต่ละพื้นที่ของเขตกทมมาให้ท่านเพิ่มเผื่อที่ว่าท่านจะลองไปชิมบ้างรวมถึงเนี่ยเราก็เรียกว่าสรรหาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเขตนั้นเรียกว่าไปถามไปเคาะประตูถามแต่ละบ้านเลยว่าป้ามีปัญหาอะไรบ้างไหมคะอ๋อป้าทะเลาะกับผัวเมื่อวานนี้อันนี้ผู้ว่าแก้ไม่ได้อันนี้ผู้ว่าแก้ไม่ได้นะฮะก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบว่าท่อตันหรือเปล่าหรือว่าขยะมาเก็บช้าหรือเปล่าหรือว่าขยะไม่เคยมาเก็บเลยเนี่ยมาเก็บเนี่ยนอนอยู่กรนอยู่เนี่ยมาเก็บไปอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่วันนี้เราจะลองแนะนำโดยมี1 2 3 4 5 เจ้านะฮะมี5ร้านอาหารอร่อยเราคัดเลือกมาแล้วก็เรียกว่าอยู่ในแต่ละเขตนั้นร้านแรกเลยคือปุ๊เย็นตาโฟแขวงบางกะปิห้วยขวาง ตอนนี้บางกะปิมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยเราขอไล่ปัญหานะฮะปัญหาน้ำท่วมฝนตกอันนี้จริงก็เป็นทุกเขตมั้ย น้ำท่วมฝนตกถ้าตกหนักมากๆภายใน5นาทีน้ำก็ท่วมแล้วคือท่วมหลังคาบ้านไปเลย ถึงไหมไม่ได้อ๋อท่วมถนนนะยิ่งถ้าตกระยะยาวบอกเลยนี่คือทะเลสาบนี่คือป้าคนไหนบอกมา อารมณ์ป้ามาแรงมากควรจะมีระบบการระบายน้ำที่ดีนี่บอกใครฮะบอกผู้ว่าคนก่อนหรือคนก่อนหน้านั้นอีกหรือมีเครื่องสูบน้ำที่สามารถใช้งานได้ทันทีดอกจันอีกนิดนึงปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะบริเวณเกาะกลางทางร่วมทางแยกถนนเทียมร่วมมิตรรถในบริเวณนี้ขับเร็วเร็วตัวแยกนี้ก็มีปัญหารถชนกันบ่อยมากนี่อารมณ์ป้านะคะ ฝากผู้ว่าเขาไปลงด้วยแล้วก็ไปลงเขตบางกะปิห้วยขวางเมื่อไหร่เนี้ยก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟปุ๊ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดนะฮะเป็นปุ๊อะไรนะฮะ ปุ๊ทะลิเลยนะฮะ ผู้ว่าคงแบบอะไรอ่ะ น้ำเย็นตาโฟหอมน้ำหอมอันนี้คือไม่ได้ปรุงเลยเนาะ
ไม่ได้ปรุง
อุ๊ยอร่อยเลยอ่ะมีความเปรี้ยวน้ำส้มแล้วก็หอมเต้าหู้ยี้ครบรสอ่ะมีความออกหวานๆปลายๆลิ้นนะครับไปลองชิมกันดูนะฮะคุณชัชชาติ โกรธทำไม เขตต่อมาแถวนี้เองนะฮะเอกมัยนะฮะเขตวัฒนาคลองตันเหนือนะฮะ วัฒนาพาณิชย์เนื้อตุ๋นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ดิฉันชอบมากแล้วก็แนะนำหลายๆคนไปรับประทานนะฮะแล้วก็รสชาติดีลองกินดูว่าเป็นยังไงก็รสชาติคุณลิ้นคุณปากอยู่แล้ว อร่อยหอม นุ่มอร่อยแล้วเนื้อพอเคี้ยวเข้าไปปุ๊บแล้วกลิ่นเนื้อหอมขึ้นมาเลยมาดูกันสิว่าปัญหาของถนนเอกมัยแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนามีอะไรบ้างปัญหาก็คืออันนี้เป็นคุณลุงไหมปัญหาทางเท้าไม่เรียบเลยเป็นหลุมเป็นแอ่งนะยิ่งช่วงหน้าฝนเวลาฝนตกเนี่ยแล้วน้ำมันลงไปขังตามรอยตามร่องเบื้องฟุตบาทเนี่ยคนเดินเหยียบนะน้ำกระดกน้ำกระดงกระเด็นเข้าตาเข้าปากหมดเลยบางคนนะสะดุดล้มได้เลยนะเนี่ยท่านผู้ว่าช่วยหน่อยอันนี้หนึ่งท่าน อันนี้หนึ่งท่านต่อมานักเรียนนะนักเรียนเดินไปโรงเรียน ท่านผู้ว่าคะหนูอยากจะบอกปัญหามันมีปัญหาเรือนล้ำของคนในพื้นที่ด้วยอะค่ะที่มีคนรวยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคนจนมากในพื้นที่เดียวกันด้วยซึ่งคนจนเนี่ยเขาอยู่กันอย่างแออัดมากๆเลยหนูรู้สึกสงสารมากเลยในพื้นที่ที่จำกัดนะคะซึ่งส่วนมากจากการไล่ที่เพราะปลูกที่อยู่อาศัยลุกล้ำพื้นที่สาธารณะค่ะทำให้พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยมีคนอาศัยกันอยู่ถึง44หลังคาเรือนเลยนะคะท่านผู้ว่าแล้วก็เฉลี่ยหลังคาเรือนละ 5-7 คนเลยเบียดเสียดกันมากเลยก็อยากให้ผู้ว่ามาดูตรงนี้ทำไงอะ แล้วสมมติกูเป็นผู้ว่าบอกทำไงไล่ที่แม่งซะเลยไหม เดี๋ยวว่าไงดีวะไล่แม่งออกไปเลยไหนๆเบียดกันนักอย่างนี้หรอหรือไม่รู้เอาอันนี้มันสมองเราไม่ได้ก็ต้องฝากท่านผู้ว่าชัชชาติด้วยแล้วก็เวลาไปที่แถวเอกมัยเขตวัฒนาคลองตันเหนือเนี่ยก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัฒนาพาณิชย์ได้นะฮะนี่แค่ 3-4 ปัญหานะอีดอกเจ็บคอแล้วเนี่ยอ่ะต่อมาแล้วกันมาข้าวหมูแดงในไซแล้วกันถนนประชาชื่นเขตวงสวรรค์บางซื่อค่ะ ข้าวหมูแดงนะคะก็ต้องราดลงไปเลยค่ะ อร่อยเนาะอร่อยมากเลยอ่ะเห็นว่าแห้งๆแบบนี้นะพอมึงเคี้ยวเข้าไปนะนุ่มหนึบเลยอ่ะ ปัญหาของเขตประชาชื่นมีอะไรบ้างคะเป็นเขตผัวเก่าดิฉันเองค่ะ ทุกครั้งที่ผ่านแถวประชาชื่นหัวใจดิฉันจะแบบเต้นตุกตักอย่าให้มันตายค่ะตรงนั้นไปเลย ปัญหาของเขตนี้เป็นใครดีอ่ะเป็นแฟนเก่าเลยแล้วกัน ท่านผู้ว่าครับปัญหาของเขตนี้ก็คือพื้นที่ชุมชนส่วนใหญ่มันอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาในปีก่อนๆที่มีการติดตั้งอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินแล้วเนี่ยก็มีส่วนช่วยให้น้ำระบายได้ดีขึ้นแต่อีกปัญหาหนึ่งนะผู้ว่านี่เป็นแฟนเก่าหรือเป็นนักเลงวะ ปัญหาใหญ่ก็คือชุมชนริมแม่น้ำเนี่ยเวลาหน้าฝนหรือช่วงเวลาน้ำหลากจากภาคเหนือลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่นอกเขตกั้นน้ำส่งผลกระทบเต็มๆเลยก็คือแบบน้ำล้นเข้าบ้านเนี้ยเนาะ
ใช่ก็ให้ผู้ว่าไปช่วยยกบ้าน
ไม่ต้องถึงผู้ว่าหรอกยกบ้านสูงอีก ยกทั้งบ้านเนาะไม่ได้ไม่ได้นะอีกทั้งก็ยังมีเรื่องปัญหาของขยะในน้ำที่ส่งกลิ่นเหม็นมากอีกด้วยย้ายบ้านไหม ถ้าเป็นอย่างเราก็ปัญหาแก้อย่างนี้แต่ถ้าจะดูซิว่าท่านผู้ว่าชัชชาติเขาจะแก้ปัญหายังไงเนาะจังหวะไหนๆได้ผู้ว่าที่หลายๆคนคิดว่าถ้าเป็นผู้ว่าที่ฟ้าประทานมาให้แล้วก็ฝากไปแก้หน่อยแล้วกันอ่ะพอไปแก้ปัญหาเหนื่อยๆเพราะว่าเครียดปุ๊บก็ไปกินข้าวหมูแดงในไซได้เลยอร่อยรับรองนี่ขนาดทิ้งไว้ชืดๆแล้วนะ อร่อยกินแล้วท่านจะได้มีแรงไปวิ่งต่ออ่ะต่อมาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เคงเจ๊งิ้มสวนมะลิอ๋อสวนมะลิ ขอเป็นผู้ประกาศแล้วกันจากการประชุมสภาวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ปัญหาแมวจรจัด ปัญหาหมาและแมวจรจัดมีคนร้องเรียนปัญหานี้ 90% เพราะแมวขยายพันธุ์ไวมาก 1 ปีแมวสามารถออกลูกได้ 16 ตัว และทางเขตนี้ได้ทำการทำหมันแมวได้โควต้า 10 ตัวต่อเดือนเพราะบุคลากรไม่เพียงพอซึ่งในเขตนี้มีแมวเป็นพันเป็นหมื่นตัว บอกกูก่อนเป็นพันหรือเป็นหมื่นเพราะว่าหลักพันกับหลักหมื่นไม่เหมือนกันอ่ะว่ามาอีป้าว่ายังไงมีแมวเป็นพันเป็นหมื่นอันนี้อารมณ์แบบเรียกร้องอ่ะโอ้ยเขตนี้มันมีแมวเป็นพันเป็นหมื่นตัวเลยครับคุณเอายังไงพันก็มี 1,000 จนถึง 9,000 ต่างกันอีกอีดอกมันต่างกันมากๆนะอีป้าควรมีนโยบายในการทำหมันสัตว์เร่ร่อนซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะนางมีทางแก้มาให้แล้วด้วย แมวหมาเยอะนะเขตนั้นก็ใครรักสัตว์ก็ไปอยู่แถวนั้นนะ หรือว่าใครที่แบบรักสัตว์หรือว่าเอ็นดูอยากแบบโอ้ยลูกสาวถึงวัยเลี้ยงแมวแล้วอะไรเงี้ยก็พาไปเดิน <laughs> ในไปเดินเลือกแถวนั้นได้ไปช้อปปิ้งแมวฟรีๆได้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งอันโครงการบ้านเราไม่เหมือนเมืองนอกเนาะยังมีไหมโครงการที่แบบก็มีแต่ว่าไม่ค่อยแพร่หลายนะเวลาที่เราจะรับสัตว์เวลาต่างชาติอะเวลาจะเลี้ยงสัตว์อะเขาจะไปที่โครงการพวกนี้ก่อนเลยไปเลือกดูสัตว์ที่ถูกชะตากับเขาว่าแต่เมืองไทยอะจะเน้นแบบว่าไปเลือกซื้อใหม่เด็กๆอะไรแบบนี้นะแต่ว่าก็ถ้ามีโครงการแบบนี้ขึ้นเยอะๆหรือว่าเป็นที่นิยมแพร่หลายก็อาจจะช่วยปัญหานี้ได้มากขึ้นรวมถึงปัญหาที่ว่าทำหมันสัตว์แต่แมวอ่ะมันจริงๆนะ3 เดือนมันก็หงี่แล้วนะนางแมวยั่วสวาดอะที่มันโก่งตัวมันทำตาพริ้มๆอะหน้าตบนะอีแมวยั่วสวาดอะมึงยั่วไม่ดูคนเลยอีดอกกูเป็นพ่อมึงแล้วแบบทำอย่างเงี้ยหน้าตบนะจริงๆแล้วก็ฝากผู้ว่าไปดูหน่อยเพราะว่าแมวถ้าแบบหน้าติดสัตว์เนี่ยแมวยั่วสวัสดเต็มถนนก็ไม่ work นะอีดอกเดินไปถนนโลกีหรือไงวะก็ฝากผู้ว่าไปดูอันนี้เราคุยกันเรื่องปัญหาโอ้จริงๆแล้วการเป็นผู้ว่าเนี่ยหลายปัญหาเนาะนี่อะไรอะร้านนี้เจ๊เคงเจ๊งิ้มจริงๆแล้วถ้ากินที่กินแบบว่าสดๆตรงนั้นเลยน่าจะอร่อยมากเลยเนาะ นี่หอมเลยเนาะอร่อยกว่าที่คิดอร่อยเลยผู้ว่าไปกินไปกินไปกิน ไปช่วยเอาแมวจัดการแมวด้วยเจ๊งิ้มไม่ไหวแล้วแพ้ขนแมวนะคะ ต่อมาเราทานข้าวก็ต้องทานหวานด้วยไม่งั้นจะเป็นสันดานไพร่อะไรวะกูเป็นไพร่แต่กูแดกของหวานไม่หยุดเลยนะ เซงชิมอีหรือลั่นสถานโลกันสาขาบรรทัดทองบ้าง อันนี้ก็จะมีลูกเดือยมีถั่วอีดอกมีเยอะแยะอะไรไปหมดเนี้ยแล้วก็ทานกับน้ำลำไยเนาะ เนี่ยแบบผู้ว่ามีลูกพิษด้วยเวลาผู้ว่าวิ่งมาเหนื่อยๆเนาะแล้วก็ดูงานร้อนๆอากาศร้อนๆเนี่ยทานเนี่ยน้ำลำไย หอมๆชื่นใจว่าจะได้มีแรงไปดูให้ครบทุกเขตนะขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ว่าเลยก็รู้สึกดีใจแทนชาวกทมที่เห็นผู้ว่าทำงานหนักมากนะถึงแม้ว่าอาจจะยังเพิ่งมาหลายๆคนอาจจะยังมีข้อครหาอยู่ก็คิดว่าในระยะเวลา4 ปีนี้ผู้ว่าของเราคนนี้แข็งแกร่งพอที่จะเรียกว่านำผลงานและนำเรื่องดีๆมาสู่ชาวกทมได้นะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นการจุดประกายให้กับนักการเมืองทั่วประเทศแล้วกันนะฮะให้ทุกคนอยากมีผู้ว่าเป็นของตัวเอง เขตปทุมวันเนี่ยเป็นเขตแรกเลยนะที่ได้รับการยกย่องว่ามีถนนพื้นที่สีเขียวที่สวยงามมากนั่นก็คือถนนวิทยุแต่ปัญหาก็คือถนนวิทยุชอบมีการตัดต้นไม้และไม่ได้ตัดธรรมดาอันนี้ใครเป็นคนพูดน่าจะเป็นพนักงานใน สถานทูตอเมริกาแถวนั้นชอบมีการตัดต้นไม้มากแล้วไม่ได้ตัดธรรมดานะตัดจนล้นจนกรุดคำถามคือทำทำไมอ๋อมีคำถามมาด้วย ทำทำไมต้องตัดขนาดนั้นซึ่งขัดกับนโยบายถนนสีเขียวมากๆแต่ถ้ามีปัญหาว่าต้นไม้ไปเกี่ยวสายไฟฟ้าก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการเก็บสายไฟลงดินเหมือนเขตอื่นๆเขาก่อนเพื่อให้ถนนวิทยุเป็นถนนสีเขียวต่อไปรู้หรือเปล่าชัชชาติคุณละอองดาวหรือเปล่า คุณละอองดาวตึกออซีซั่น ออฟฟิศชั้น37ไปดำดักได้เลยนะคุณชัชชาติไปถึงปุ๊บว่าไงละอองดาว นะไม่ชอบต้นไม้ตัดละนะ ใครได้ติดตามดูไลฟ์ก็พยายามจะเอาเรียกว่าสายไฟฟ้าลงดินอยู่นะแต่ว่าเนื่องจากปัญหาอะไรสายไฟมันเยอะมากหรือสายสื่อสารที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วมันพันระยงระยางมากแล้วก็ค่อยๆแก้ไปก็ให้เวลาเขาหน่อยอีดอกเขาเพิ่งมากี่วันเองวะรอแป๊บนึงก็ฝากท่านชัชชาติไปดูด้วยคุณละอองดาวก็คับแค้นใจมากเลยนะฮะพอเหนื่อยกับคุณละอองดาวแล้วก็ไปกินเชงซิมอีต่อนะ มีเขตไหนไหม
อย่างบ้านแม่คือเขตไหน
ที่ฉันเหรอฉันเขตสายไหมปัญหาเหรอเรื่องผ่อนบ้านเนี่ยค่ะ ดิฉันก็มีปัญหาเรื่องผ่อนบ้านมา3 ปีแล้วซึ่งลืมไปแล้วในช่วง3 ปีว่าดิฉันเป็นนักร้อง เปิดหนังกลางแปลงแล้วเปิดคอนเสิร์ตทั่วเมืองด้วยกูจะได้มีงานบ้างนะคะตอนนี้เริ่มหนังหนึ่งเริ่มกลับมาแล้วคนเริ่มมีกิจกรรมขออนุญาตให้นักร้องนักดนตรีอะไรได้มีที่เล่นบ้างนะคะตอนนี้นักดนตรีตอนนี้เป็นซิมโฟนีอย่างเดียวกูงงว่า อีป้าไปวิ่งอยู่ที่สวนคลองเตยอีดอกสีไวโอลินกันใหญ่เลยขออภัยอาจารย์สุกีด้วยนะคะที่ดิฉันต้องมาพูดแบบนี้เพราะว่าดิฉันก็ต้องทำอาหารแดกเหมือนกันค่ะนะคะขอบคุณนะคะฝากท่านชัชชาติไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ